รู้จักต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง เพื่อที่จะเอาไปปลูกนะครับ นี่คือต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง แบบล้างรากพันธุ์บล็อกอินฟุบหน่อตูมไม่ต้องสวมหมวกเป็นพืชระยะยาว สามารถที่จะเอาไปปลูกหนึ่งครั้ง เก็บผลผลิตได้นานเป็น10 ปี บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อันนี้คือต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง เวลาขุดมาใหม่ๆ สังเกตนะครับ รากฝอยจะติดมาแล้วก็จะมีตุ่มตานะครับ ตามโคนต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ส่งไปให้กับเพื่อนๆ ที่อยากจะปลูกครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ต้นตรงนี้นะครับที่ติดไปนะฮะ จะแห้งครับ เวลาเราเอาไปปลูกนะครับ เขาก็จะออกหน่อขึ้นมาใหม่แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่ไม่เข้าใจก็จะคิดว่าเอ๊ะต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งเขาจะเป็นพืชที่ทนมากๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งว่าส่งไปแล้วเขาจะเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเอาไปลงปลูกได้เลยนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องมีต้นตรงนี้ก็ได้ครับ มีเฉพาะรากตรงนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้ เพราะหน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่แข็งแรงมากๆเลยครับ วันนี้เก็บมาให้รับชมนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ต้นเอาไปปลูกนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอก็มีนะครับ